น้องเมย์ถามว่าการหลอกตัวเองว่ามีความสุขเพื่อให้ลืมและไม่ให้คิดถึงความทุกข์เป็นความคิดที่ถูกหรือเปล่าเจ้าคะ มีสองส่วนนะเจริญพร การหลอกตัวเองว่ามีความสุขอ่ะมันหลอกยังไงก่อน ถ้าถามอาตมาเนี่ยอาตมาก็เคยจะว่าหลอกตัวเองไหม มันก็ไม่ได้หลอกตัวเอง แต่มันคือการรับความจริงในอีกรูปแบบหนึ่ง เช่นเวลาอาตมาทรมานกับความเจ็บปวดอะไรมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ ก็จะคิดว่าทนหรืออยู่กับขณะนี้เท่านั้น แค่นั้นเอง แล้ว แล้วมันก็จะ มันก็จะทนแค่ขณะนั้นน่ะ วินาทีเดียว แล้วบางทีไอ้วินาทีนั้นน่ะ มันอาจจะประมาณ หกสิบ รอบ <laughs> ก็คือ หนึ่ง นาทีนั่นเอง แต่ส่วนใหญ่พอ พอเราไม่ได้ไปอะไรกับมันมาก เรามีสติอ่ะ สุดท้ายความรู้สึกนั้นเนี่ย มันก็หายไปครับ ฉะนั้นถ้าทำแบบเนี้ย พระอาจารย์เชื่อว่ามัน มันจะทำให้เราไม่ได้หลอกตัวเองจริงๆ มันเป็นเพียงแค่การอยู่กับปัจจุบันขณะ เราก็อยู่ให้มันได้อะ คือ คือแน่นอน it shall to pass ยังไงสักวันหนึ่งมันก็จะผ่านไป ถูกไหมครับ ฉะนั้นถ้าหัดอยู่กับปัจจุบันแบบที่ว่า อาตมาว่าไม่ได้เป็นความทุกข์ มันไม่ได้เป็นความคิดที่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด ทำท่าก็ ทำท่าเป็น ทำท่ามีความสุข ทั้งที่ตัวเองไม่มีความสุขเนี่ย อาตมาว่ามัน มันน่าจะไม่ค่อยดี ถามว่าทำไมไม่ค่อยดี ลำพังความทุกข์อ่ะ ก็ทำให้ชีวิตแย่อยู่แล้ว แล้วอะไรคือไม่มีสิทธิ์ที่จะแสดงความอ่อนแอ ความรู้สึกทุกข์นั้นออกมาให้คนเห็น ทำไมจะต้องยิ้มแย้มก็เสแสร้ง ข้างในแฝงด้วยหวั่นไหว หัวเราะหลอกใครๆ ทั้งที่น้ำตาตกในทรมานด้วย ทำไมต้องทำแบบนั้น ไม่เห็นต้องทำเลย เชื่อเถอะว่าในชีวิตเราจริงๆ เวลา อ่ะ ดูแล้วกันพระเวลาหน้าเพลียหน้าเหนื่อย หน้าใส ก็มีคนมาทักในสารพัดรูปแบบ ถึงแม้บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะ เช่นบางทีโยมอาจจะรู้สึกว่าอาตมาเพลีย อาตมารู้สึกอ่อนอ่อนแอด้วยเรื่องอะไรหรือเปล่า ก็พยายามเป็นห่วง อันนี้บางทีก็ไม่ได้มีอะไร แต่ แต่ในความทักอย่างนั้นแม้มันจะไม่ได้เป็นจริงอ่ะ ก็ยังมีความรู้สึกว่ามีความห่วงใยจากญาติโยม ฉันอนุญาตให้ตัวเองทุกข์บ้างเถอะ หรือแสดงออกซึ่งความทุกข์นั้นบ้างเถอะ โดยที่ไม่ต้องไปห่วงใยกับ กับสีหน้าแววตาของตัวเอง หรือกลัวว่าพ่อแม่พี่น้องจะไม่สบายใจอยู่ตลอด เพราะพอคิดอย่างนั้นน่ะ บางทีอีกในมุมนึง ลองคิดดูว่าบางทีพ่อแม่ก็อยากจะเป็นคนที่ช่วยเยียวยา น้องเราอาจจะเป็นคนที่อยากจะปลอบใจเรา คนหลายคนที่เขาพร้อมที่จะ support เราดูแลเราอ่ะมี แต่เนื่องจากเขาเห็นว่าเราโอเคอยู่ตลอดเวลา เขาเลยไม่มีโอกาสทำแบบนั้น ถ้ารู้สึกว่าทุกข์ก็ยอมรับกับมัน แล้วพอยอมรับว่ามีทุกข์ ไม่ว่าจะ โดยการแสดงออกมาหรือไม่ก็ตามอย่างน้อยมันเริ่มจะมีหนทางที่จะแก้ไข การที่ปฏิเสธว่าตัวเองไม่มีความทุกข์เลยเนี่ย อันนั้นน่ะมันคือการหลอกตัวเอง แล้วบางทีมันจะปิดโอกาสในการแสวงหาสมุทัยหรือเหตุแห่งความทุกข์เนาะ แล้วพอไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะ โอกาสแก้ก็จะยากละ โดยเฉพาะการแก้อย่างยั่งยืน